การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ ตื่นมาเราก็คงอยากจะมีพลังงานที่สดใสนะครับ มีเรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ เพราะฉะนั้นนะถ้าสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมรวมถึงคนที่คุณคบหาสมาคมด้วยในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเขาไม่ใช่คนที่ดีมากๆเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราแบบไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือความสบายใจแล้วก็เรื่องดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแนะนำนะครับ วิธีการดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิตนะครับ แบบไม่ขายฝันนะฮะ โอเค ใครรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันจะดีชีวิตคนเราเนี่ยมันจะดีขึ้นจากคนรอบข้างนะครับ จากตัวเราด้วย และจากคนรอบข้าง จากเรื่องที่เสพนะครับ จากสื่อที่เสพ จากหนังสือที่อ่าน จากสิ่งที่ input เข้าไปในสมองจากสิ่งที่มัน input เข้าไปในร่างของเรา แล้วก็สิ่งที่ output ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นน่ะทัศนคติวิธีความคิดของคนรอบตัวที่มันจะ input เราเข้ามาเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการ output ออกมาของเราเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีเลยพลังงานลบมากเลยพลังงานดีๆนี่น้อยมากเลยอยากจะดึงดูดคนดีๆเข้ามา ในชีวิตนะครับเพื่อที่จะส่งเสริมกันนะครับแล้วเราก็ต้องเป็นคนที่ดีนะครับในชีวิตเขาด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าดึงดูดคนดีเข้ามาแล้วเราก็ทำอะไรที่มันไม่ดีกับเขาไปนะครับ โอเค วิธีการดึงดูดคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับ อันดับที่1ครับเราต้องสร้างบรรยากาศที่ดีในรอบตัวนะครับ เราอาจจะต้องเป็นคนที่แสดงออกถึงความจริงใจนะครับ คนดีเนี่ยมักจะชื่นชม ซื่อสัตย์ต่อมาครับรักษาความเป็นมิตรครับ มีอารมณ์ขันนะครับ คนที่มีอารมณ์ขันนะส่วนใหญ่จะมีเพื่อนเยอะใช่ไหมครับ พอมีเพื่อนเยอะแล้วเขาก็คัดกรองเพื่อนได้ กับคนที่มีเพื่อนน้อยนะครับอ๋อแต่ว่าเพื่อนคนนี้ไม่ดีเลย แต่ว่ามันมีแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย มีอารมณ์ขันยิ้มแย้มนะครับ แล้วก็เปิดกว้างในการพูดคุยนะครับ การที่บอกว่ามีเพื่อนเยอะเนี่ยไม่ได้หมายความว่าการมีเพื่อนเยอะแล้วดีนะครับ แต่การมีเพื่อนเยอะคือเราจะสามารถรู้ได้ว่าเพื่อนที่มีตอนนี้คนไหนเป็นคนที่ดีในชีวิตเราก็คีปเขาไว้ได้ คนไหนที่ไม่ดีนะครับ เราก็ค่อยๆค่อยๆเฟดออกมานะฮะ ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะครับ ก็คือช่วยเหลือแล้วก็ยินดีในความสำเร็จของคนอื่นๆนะครับ เมื่อเรายินดีในความสำเร็จของคนอื่นๆนะคนอื่นเขาจะได้รับความยินดี แล้วคนที่สำเร็จแสดงว่าเขาต้องทำอะไรดีๆเขาถึงสำเร็จถูกต้องไหมครับ มันก็จะดึงดูดให้เขาหันมาแบบรู้สึกดีกับเรา ข้อที่2ครับ เข้าไปอยู่ในสังคมที่ดีนะครับ ไปอยู่ในสังคมที่คนดีๆอยู่นะครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในสังคมที่ล้วนแต่มีคนไม่ดีนะครับ คราวนี้คนดีหรือไม่ดีคุณลองตัดสินด้วยตัวคุณเองนะครับ ผมตัดสินไม่ได้ว่าใครดีไม่ดี แต่ว่าสภาพแวดล้อมของคุณที่คุณอยู่นะคุณรู้สึกว่าดีหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่ดีนะครับ ลองหาสังคมที่มันดี วิธีการก็คือลองไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ที่มันสร้างสรรค์นะครับ พวกงานอาสาสมัครชุมชนนะครับ เพื่อการพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็ กลุ่มที่มีเป้าหมายเดียวกัน เลือกสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับคนที่มีคุณภาพเนี่ยมักจะอยู่ในที่ที่มีคุณค่านะครับเช่นพวกงานอบรมสัมมนานะครับหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสนใจเฉพาะนะครับหรือว่านั่นแหละครับหรือว่าพวกอาสาสมัครที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับข้อที่3ครับคือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปด้วยนะครับคือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนให้กับชีวิตคนดีมักจะดึงดูดคนที่มีเป้าหมายและมีแนวทางที่ชัดเจนต่อมาคือสร้างนิสัยที่ดีครับเช่นการตรงต่อเวลาการให้เกียรติคนอื่นนะครับแล้วก็การจริงใจนะครับนิสัยที่ดีก็จะดึงดูดคนดีอันนี้คือง่ายมากนะครับ เสริมทักษะทางอารมณ์นะครับหรือว่าความฉลาดทางด้าน EQ นะฮะเข้าใจแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองรวมถึงเห็นอกเห็นใจของคนอื่น ด้วยนะครับข้อที่4ครับอันนี้ก็สำคัญนะครับถ้าอยากจะดึงดูดคนดีคุณต้องมีคุณค่าคุณต้องสร้างคุณค่าให้ตัวเองนะครับเป็นผู้ให้บ้างครับทัศนคติแบบเนี้ยวิธีการแบบเนี้ยมันคือวิธีการของคนที่แบบคนที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ตัดสิน 100% นะแต่ส่วนใหญ่นะแล้วมันจะดึงดูดกันหรือว่าเรามี personal brand นะครับสะท้อนความเป็นตัวเองออกมาผ่านพฤติกรรมการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นการเขียนบล็อกนะครับการแชร์ไอเดียต่างๆบนโซเชียลมีเดียนะครับหรือว่าออกมาเล่าออกมาพูดนะครับตามช่องต่างๆอะไรเงี้ยนะครับรักษาคำพูดครับการรักษาคำพูดเนี่ยรักษาสัญญาจะทำให้ สิ่งที่พูดเนี่ยจะช่วยให้มีคนนะครับไว้วางใจคุณได้นะครับ ข้อที่5ครับคัดเลือกความสัมพันธ์อย่างระมัดระวังอันนี้ดีนะอย่ารีบผูกมิตรกับใครครับค่อยๆสังเกตพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของเขาบางคนเนี่ยอาจจะดูแบบทัศนคติบวกนะครับโลกสวยนะครับแต่บางคนก็โลกสวยเกินไปจนบางทีเรารู้สึก toxic ด้วยซ้ำ มีนะสภาวะที่แบบคนอื่นแบบดูโลกสวยจนเรารู้สึก toxic อ่ะก็ลองดูนะครับอย่าเพิ่งผูกมิตรกับใครอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเอ้ยคนนี้คือแบบโอ้ยสนิทเลยคนนี้เป็นคนดีนะคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่อยๆดูค่อยๆดูกันไปยาวๆนะครับ สร้างขอบเขตที่ชัดเจนนะฮะระบุว่าอะไรที่คุณยอมรับได้หรือไม่ได้นะครับในความสัมพันธ์นะแล้วก็หลีกเลี่ยงพลังงานลบอันเนี้ยสำคัญเลยเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราอยู่กับคนที่เป็นพลังงานลบเราจะลบตามนะครับสมมุติว่าคนแบบพลังงานบวก10คนเจอคนพลังงานลบเข้ามานี่ ลบตามกัน10คนได้เลยนะ คนดีมักจะหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งครับ ข้อที่6ครับเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวนะฮะรับฟังแล้วก็เรียนรู้จากคนดีๆนะถ้าเรามีคนดีเข้ามาแล้วเรียนรู้จากเขาครับสร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้งนะครับเข้าใจในมุมมองและคุณค่าของพวกเขามีการพูดคุยไปจนถึงทัศนคตินะครับคุย deep talk อะครับถ้าเขามีเวลาเนาะเพื่อที่จะไป ดึงตัวอย่างแนวคิดนะครับ การกระทำนะครับการจัดการปัญหาหรือว่าแนวไอเดียของเขามานะฮะ พัฒนาทักษะการสื่อสารครับการพูดแล้วก็ฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้ความสัมพันธ์นั้นดีขึ้น ยืดหยุ่นแต่มั่นคงนะครับพร้อมปรับตัวในบางเรื่องแต่ก็ยึดมั่นในคุณค่าของตัวเองนะฮะต่อไปข้อ7ครับข้อ7ก็คือแสดงความเคารพแล้วก็ขอบคุณนะครับแสดงความซาบซึ้งนะฮะคนดีมักตอบสนองต่อความขอบคุณแล้วก็การยอมรับในสิ่งที่พวกเขาทำปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมนี้อันนี้คือสำคัญนะครับมองทุกคนให้เท่าเทียมครับอย่าไปแบ่งฐานะชนอย่าไปแบ่งชนชั้นนะฮะความเคารพเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับข้อที่8ครับรักษาสมดุลในชีวิตดูแลสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายนะครับคนดีมักจะสนใจคนที่ดูแลตัวเองนะครับทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับ แล้วก็มีความสุขในตัวเองนะครับคนที่มีความสุขในชีวิตมักดึงดูดพลังงานบวกแล้วก็คนที่มีคุณภาพเข้ามานะฮะสรุปนะครับการดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยเริ่มจากการพัฒนาตัวเราเองก่อนนะครับแล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่ดีจากตัวเราแล้วก็มาสภาพแวดล้อมนะครับแล้วก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีคุณค่ายั่งยืนนะฮะ หากคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองณตอนนี้นะคนดีๆจะเริ่มเข้ามาในชีวิตโดยธรรมชาตินะครับและนี่ก็จะเป็น8วิธีนะครับ8ไอเดียนะครับที่จะดึงดูดคนดีนะครับคุณก็ลองดูลองไปใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันดึงดูดคนดีเข้ามาได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าคุณมีคนที่ดีอยู่รอบตัวอยู่แล้วคุณลองมาเล่าให้ฟังหน่อยว่า ทำไมถึงรู้จักคนกลุ่มนี้ทำไมถึงคนกลุ่มนี้ถึงเข้ามาในชีวิตคุณนะครับหรือว่าใครมีวิธีที่จะดึงดูดคนดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามานะครับหลังจากจบคลิปนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามานะครับมาพูดคุยกันนะฮะในประเด็นนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของเรานะครับเติบโตนะครับมีคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะครับช่องของเราคือช่อง Mastermild Freshy Ceo นะครับเป็นช่องน้องใหม่ในวงการธุรกิจนะครับตัวผมก็ทำธุรกิจนะครับแล้วก็เหมือน ตีว่าตัวเองเป็นน้องใหม่ตลอดเวลานะครับเป็น Freshy CEO นะครับอยากจะให้ธุรกิจประสบความสำเร็จรวมถึงชีวิตก็มีความสุขนะครับในทุกๆด้านนะฮะเพราะฉะนั้นฝากติดตาม Mastermild Freshy Ceo ด้วยนะครับหวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับ